สวัสดีค่ะทุกคนจำ Monstera albo ที่เราได้ทำการตัดแล้วก็อบได้ไหมคะ เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา คลิปที่แล้วอะเนาะตอนนี้นะคะน้องออกจากตู้อบเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ไหมคะว่าพัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้าง ดีหรือไม่ดียังไง และพอน้องออกจากตู้อบแล้ว จะต้องทำยังไงต่อนะจะต้องอนุบาลยังไง ลองไปดูกันไหมคะ ว่าทำยังไงต่อ
ตอนนี้ ต้น Monstera albo นะคะจำได้ไหมที่เราอบกันไว้ในนี้เนาะ วันนี้ได้เอาออกจากตู้อบแล้วเราตัดกันเมื่อวันที่ 19 เดือน 6 นะ ณ วันนี้วันที่ถ่ายคือวันที่ 6 เดือน 7 นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูว่าเวลาออกจากตู้แล้ว เนี่ยเวลาอยู่ตู้อบ เสร็จแล้วเขาก็จะแทงอย่างนี้ออกมา คือถ้าอบเขาแล้วเดี๋ยวรากเขาจะมาไวนะคะ อันนี้ให้ดู เป็นรากเนาะ รากเขาก็จะเดิน ดีมาก พอออกมาแล้วควรทำยังไงต่อ เราก็ใช้วิธี นี่นะคะ เลี้ยงน้ำในขันไว้ ใส่น้ำไว้ เราเจาะรูขันไว้หน่อย เผื่อถ้ามันมีฝนตกเนี่ย แล้วน้ำลงมาเนี่ย น้ำจะได้ไม่สูงเกินเนาะ ให้น้ำอยู่แค่ในระดับที่แบบ ไม่เกินหิน เห็นไหมคะ ข้างล่างเรามีหวีหินไว้เนาะ อนุบาลเขาอย่างนี้ต่อนะคะ เพื่อให้รากเขาเนี่ย เดินลงกระถางดี อย่างต้นนี้เนาะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ดู อันนี้ เป็นตอเนาะใช่ไหมเนี่ยรากเยอะๆ แล้วก็แต่ว่าก็ทำเหมือนเดิม แต่ว่าอย่างที่บอกคือเราได้เจาะรูขันเอาไว้ เผื่อเวลารดน้ำหรือฝนตกเนี่ย น้ำมันจะได้ไม่สูงเกิน นะ ก็เรียกไว้ เป็นแบบนี้ ลองเรียกไว้ เวลาเอาออกจากตู้อบแล้วนะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เห็นไหมว่าการใช้ เพอร์ไลท์ล้วนในการอบเรียกรากเนี่ย มันโอเคมากเลย เพราะรากเขามาไว แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าเนาะ ไหนให้ดูอันไหนได้ต่อมั่ง อ่ะค่ะ อ่ะอย่างอันนี้ นี่เห็นไหม อันนี้คือผลจากการอบนะ โดยการใช้ เพอร์ไลท์ล้วนๆเลยทุกคน ลองข้างล่างเป็นหินภูเขาไฟ ใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่า ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะคะ ตัดข้อ ทุกคนเห็นไหม ว่ารากเขามา แล้วก็นี่เขาแทงขึ้นมานะ แต่ละอันมันจะขึ้นแทงสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ เนี่ย แต่อันนี้คือรากมาไวมาก พวกนี้คือรากใหม่หมดเลยนะ นี่ ใบใหญ่ อันนี้คือที่มีเจ้าของแล้วนะคะ นี่เห็นไหมดูอันนี้สิ สูงเท่านี้แล้วอะ ก็เหมือนเดิมก็คือ เรียกราก รองน้ำไว้ เจาะรู นะคะ แล้วก็อย่างอันนี้นะคะ อันนี้ก็ที่อบไว้เหมือนกัน แต่นี้คือมีคนจองไว้แล้วเนาะดูสิ อันนี้เขามาไวมาก เขาสูงมาไวมาก แต่ละอันมันจะมาไม่เท่ากันนะคะ แต่ก็คือมีรากดีแล้วแหละ ให้ดูใบ อบไว้ แล้วก็เดี๋ยวคือ พอ เขารับไปใช่ไหมก็เหมือนเดิมเราก็แนะนำให้เขารองน้ำขังไว้นะคะ เพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ดูนะ แล้วก็หรือใครมีวิธีอื่นที่เรียกรากไวๆก็แนะนำมาได้ในคอมเมนต์นะคะ